ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกท่านครับผม ครับช่วงเช้าๆของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มา อยู่คอกควายน้องเอคือเก่าครับผม มีควายมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ชม สองตัวนะครับพี่น้อง เป็นแม่ท้องถึงสองตัวครับผม นี่ครับ เอาไปเมืองรายละเอียดตัวแรกครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกด้วยครับผม เป็นควายสาวท้องแรก นี่ครับ แม่สาวครับพี่น้องท้องแรก ตัวนี้ท้องกับ เก้าเจริญได้สามเดือนด้วยครับผม ท้องกับเก้าเจริญได้สามเดือนครับพี่น้อง กับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับผมนี่ครับ ท้องกับเก้าเจริญได้สามเดือนครับ กับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นควาย แม่สาวเด้อครับพี่น้องนี่ครับแม่สาว อายุสองปีนิดๆครับพี่น้อง เขียวพึ่งล้นเด้อครับพี่น้องนี่ครับ มึงหน้าตาครับ ตัวนี้เป็นลูกของเทพมงคลเด้อครับพี่น้องนี่ครับ เป็นของเป็นลูกของเทพมงคลครับ นี่ครับพี่น้องมึงหน้าตาโหนกดีเขาเปิดงามครับพี่น้องงามครับพี่น้องตัวนี้ แข้งขาใหญ่ครับนี่ครับพี่น้อง มึงหน้าตามึงบงเขาครับพี่น้องครับ มึงจีบเล็บจีบเท้าแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง บ่ขบบ่ชีครับเล็บงามครับพี่น้อง กำไรเก้าหน้าหลังเด้อครับพี่น้องนี่ครับ เป็นแม่สาวท้องแรกอายุสองปีนิดๆครับพี่น้องเฉียวพึ่งล้นครับ ท้องกับเก่าเจริญได้สามเดือนครับประกันท้องครับ มีคลิปตรวจท้องเอกสารครบเด้อครับพี่น้อง ท้องกับเก่าเจริญครับแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกสาวของเทพมงคลครับเป็นเอาไปผสมจริงเด้อครับพี่น้องนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องโอ้เสียดายเจ้าของเก่าเพิ่นผสมตะหน่อยโพดครับ นี่ครับพี่น้อง แม่ใหญ่แม่หนาครับพี่น้อง อ่างดีเด้อครับแม่สาวตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มาเมืองไทยครับพี่น้องเมืองพุ่นนะ ไทยมะนาวตัดครับพี่น้อง ไทยดีหางยาวเด้อครับพี่น้อง ไว้ตระกูลดีครับพี่น้อง เมืองไทยครับพุ่นนะ งามครับพี่น้องแม่นี่ว่าเอาจังสีเสียวยังได้ครับพี่น้องไปเลี้ยง นุ่มๆสดๆครับพี่น้องนี่ครับ กับส่วนสูงร้อยสี่สิบเด้อครับพี่น้องอนาคตตัวนี้ มีแน่นอนครับร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามเด้อครับ แม่ของตัวนี้ครับ อนาคตตัวนี้มีร้อยสี่สิบห้าแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มึง โอ้หน้าตาดีครับ กินหญ้าบ่ต้องห่วงเลยครับทางแปลนปานนี้ครับพี่น้อง รับประกันรับประกันการกินหญ้าเลยครับผมนี่ครับ เอามุมกว้างๆอีกรอบครับพี่น้อง นี่ครับ ร้อยสี่สิบครับพี่น้องกับแม่สาวท้องแรกอนาคตดีครับ ผมก็ยังมองว่าเป็นควายน้อยอยู่เด้อครับพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นผสมเร็วไปหน่อยครับ อันปล่อยไว้อีกจักหน่อยนี่โอ้ใหญ่ครับครับพี่น้องแม่นี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอ่างดีนะครับแม่นี่อ่างดีหนาดีครับ นี่ครับ นะครับพี่น้องโอ้งามงามครับแม่นี่ นี่ครับพี่น้องคุณนะ นี่ครับคุณนะ ยืนยางใหญ่เชียงดีครับพี่น้องคุณนะ หน้าตาครับพี่น้อง ลูกสาวของเทพมงคลนะครับตัวนี้ ควายมีตระกูลดีครับเป็นลูก ควายของเสี่ยบินครับนี่ครับ เป็นตัวใหญ่ ตัวอ้างดีครับพี่น้อง ขาดอย่างเดียวครับพี่น้องขันยาวกว่านี้จักหน่อยนี่โอ้ยคักเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอา ตัวนี้มาฟังราคากันครับพี่น้อง ตัวนี้แม่สาวท้องแรกครับกับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ ท้องกับเก่าเจริญได้สามเดือนครับเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนี่ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ครับพี่น้อง ไทยครับคุณนะ โอ้ไทยมะนาวตัดครับพี่น้องคุณนะ ไว้หน่อยยังได้มาตัวใหญ่ครับเจ้า เอา หาหมื่นเจ็ดพันบาทได้ครับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผมต่อรองกันได้ส่งฟรีคือเก่าครับผมภาคอีสานครับพี่น้อง เอา จบไปกับตัวแรกครับเอาไปเมืองตัวที่สองกันครับ เอามาเมืองแม่ที่สองครับพี่น้อง แม่ที่สองก็เป็นแม่ ดอนเด้อครับแม่สาว แม่สาวแม่ดอนทองแรกครับผม แม่สาวทองแรกคือกันครับพี่น้อง ตัวนี้ทองกับ เพชรลำโขงครับได้หกเดือนกว่าแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ครับ แม่สาวทองแรกครับผม ทองกับเพชรลำโขงได้หกเดือนกว่าครับผมนี่ครับ กับส่วนสูง ร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ครับพี่น้องมามึงครับปุ่นนะ แม่สาวท้องแรก ย่างหนาย่างอ่างเลยครับพี่น้อง ที่สำคัญสีดีนะครับผมเป็นดอน สีสวยครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาครับปุ่นนะ เขาเปิดกว้างเขาใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยางงามเลยครับพี่น้อง หนาดีเลยครับพี่น้องสาวทองแรกครับผม ทองกับ เพชรลำโขงเลยหกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องนี่ครับ เอ้ยางหนาเลยครับพี่น้อง อ่ะมาเมืองไทยกันครับ เมืองไทยครับเมืองไทย เอ้ไทยคุณนะครับพี่น้อง ไทยดีหางดีนะครับพี่น้องคุณนะ ความใหญ่ความอ่างครับพี่น้อง ถ่ายม้วนเลยครับคุณนะหางครับพี่น้อง ขวัญก็ดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ เชียงเชียงหูหูครับพี่น้อง เอาท่านใดสนจิตสนใจ มักแม่ดอนแม่สาวท้องแรกครับ เอาไปเลี้ยงเอาไป ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ครับพี่น้อง แม่ดอนแม่สาวท้องแรกครับเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อ สอบถามเขามาได้ครับนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าตา ครับพี่น้อง หูเชียงเชียงครับ เอามักตัวใดก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผม หรือสิมาชมตัวจริงอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มก็มาชมได้ครับ อยู่ที่บ้านท่าประท้ายครับตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง หรือสิโทรติดต่อสอบถามเขามาได้เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สาม เจ็ด สี่ หนึ่งครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันด้วยครับพี่น้องหรือ ขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์มาได้ครับหรืออยากขอมาชมตัวจริงก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าครับ หรือสิเอายกคู่ก็มีราคาพิเศษได้ครับพี่น้อง เอาคู่ไปเลี้ยงเป็นตะเลี้ยงครับแม่สาวทองแรกถึงสองตัวครับ ตัวนั้นสองปีกว่าครับ ตัวนี้ ก็สี่เขาสามสามปีครับนี่ครับพี่น้อง มักตัวใดก็ ติดต่อ สอบถามเขามาได้ครับนี่ตาตัวกินหญ้าดีๆได้อครับพี่น้องเมืองพุ่นนะครับ ไว้บ่มีหญ้าแต่หังบ่จ้อยครับพี่น้องกินหญ้าดีครับผม นี่ครับ เอา มักตัวใดก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับ หรือสิมัก เนี่ย นี่ครับสูงร้อยสี่สิบ นี่ครับแม่สาวสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องเมืองพุ่นนะ เจ้าของเพิ่น ผสมเร็วไปหน่อยเนาะครับพี่น้องผมว่าในมองว่าเป็นควายน้อยอยู่ครับ แต่ว่าอนาคตนี่มีร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนอนครับแม่นี่ บอกได้เลยครับว่ามีร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ก็มีมาให้ชม สองตัวครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม นำแน่เด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องโชคดีครับกราบสวัสดีครับ